หมูกระทะชาบูมาเสิร์ฟอีกแล้วค่ะสวัสดีค่ะทุกคนมาลินีมาแล้วนะคะวันนี้เล่นใหญ่อีกแล้วนะคะ
ส วัน
จัดปิ้งย่างแล้วก็ชาบูไปเลยค่ะก่อนอื่นเราก็มาเตรียมล้างผักของเราไว้เลยนะคะ
ก่อน
ที่เห็นมะเขือเทศสับปะรดแล้วก็พริกนี่ก็คือเราจะทำบาร์บีคิวด้วยนะคะทำการตั้งเตารอเลยนะคะ
ขา ขา
เราจะต้มน้ำซุปเอาไว้ก่อนค่ะ วันนี้มาลินีใช้เตาแบบ
วัน
three in หนึ่ง ค่ะซุปวันนี้ก็จะเป็นซุปหม่าล่าค่ะใส่ซุปลงไปในหม้อได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เปิดไฟแล้วก็ปิดฝาไว้เลยค่ะระหว่างนี้เราก็จะมาทำการเสียบไม้บาร์บีคิวนะคะหน้าตาสีสันก็คือเหมือนที่ไปดูมานะคะส่วนหมูที่หมักนะคะ
ค่ะ หน้า ค่ะ
ก็ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างที่คิดว่าน่าจะใส่ได้นะคะ เป็นไงคะดูเซียนไหมคะ
ขา
สีสันก็คือว่าไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วก็มาทำการเปิดเตาฝั่งขวามือได้เลยนะคะ
ขา
เอาน้องๆของเราลงไปย่างได้เลยค่ะตัวปุ่มปรับความร้อนนะคะ
ขา ค่ะ
ก็จะแยกฝั่งกันนะคะ ถ้าไม่ได้ใช้ฝั่งไหนก็ปิดเอาไว้ได้เลยค่ะ จะไม่ค่อยมีควันเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
แต่กลิ่นนี่ก็คือหอมเตะจมูกมากค่ะย่างบาร์บีคิวเสร็จแล้วก็จะมาเปลี่ยนเป็นเตาย่างหมูกระทะนะคะชิมก็คือมาแล้วนะคะจ่ออยู่ข้างหลังแล้วค่ะพร้อมทำหน้าที่ไม่ไหวนะคะเดินยิ้มขมุบขมิบเข้ามาเลยค่ะ
ขา ค่ะ นัก ค่ะ ขา
ไม้แรกไม่พอค่ะ
ค่ะ
ต่อไม้สองนะคะไม่รู้ว่าจะชอบกินขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ทำเยอะกลัวกินไม่หมดค่ะหลังจากที่นักชิมชิมบาร์บีคิวไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ
เราก็มาเริ่มย่างหมูกระทะกันดีกว่าค่ะ หมูกระทะนี่คือกลิ่นหอมมากนะคะ
ค่ะ
ใส่ผักไปฝั่งชาบูด้วยค่ะชิ้นแรกก็คือแบบแย่งกันไม่ไหวนะคะระหว่างนี้พ่อบ้านเจก้าก็ทำการแทรกตัวมาอีกแล้วค่ะอร่อยไม่ไหวนะคะ
ค่ะ ขา ค่ะ
บอกเลยฟินสุดๆค่ะ มากินหมูกระทะหอมๆอร่อยๆด้วยกันนะคะทุกคนชาบูหม่าล่าก็มีค่ะสำหรับเตาที่ใช้ในวันนี้นะคะ
ค่ะ ช ค่ะ
น้องเป็นของฮานาบิชิค่ะ เป็นเตาสองฝั่งแยกปุ่มปรับความร้อนค่ะสามารถเปลี่ยนตะแกรงย่างแล้วก็ถาดหมูกระทะได้นะคะปาร์ตี้สิ้นปีนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ
ค่ะ สาม ค่ะ